ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงของเก๋าเกมกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะมาขุดคุยกันนิดนึงนะคะ ว่าจริงๆแล้วตอนนี้ตลาดหุ้นมันจะเป็นยังไงต่อไปค่ะเดี๋ยวยังไงทางพี่เอและก็พี่เบนจะมาแนะนำอีกทีนะคะ แต่สำหรับช่วงนี้ขอแนะนำพี่เอค่ะคุณรัฐการเปรียบพงศารค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านที่สองค่ะพี่เบนมยุรีโชวิกรานค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่างที่บอกไปเลยค่ะพี่เอช่วงนี้ตลาดมันเกิดอะไรขึ้นมาคะมันจะเป็นยังไงต่อพี่เอมองว่าไงเอ่ย
ครับ วันนี้ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ หยุด long weekend ไป เผลอกลับมาวันพุธเซ็ตทะลุ หนึ่งพันห้าร้อย จุดเรียบร้อยนะครับ ทุกคนก็เซอร์ไพรส์มากว่าทำไมขึ้นมาร้อนแรงและขึ้นมาเร็วนะครับ
ใช่ค่ะ
ประเด็นการลงทุนในตลาดตอนนี้ไม่มีอะไรนะครับ ธนาคารพาณิชย์ใหญ่ประกาศงบออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็รอตัวอื่น ผมเลยขอโอกาสนี้เนี่ยมาเจาะลึกพูดคุยภาพกว้างนะครับของตลาดในครึ่งปีหลังเนี่ยว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงจากทางวิวของนักลงทุนสถาบันนะครับใครจำได้เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยเราเชิญ
ค่ะ
เค แทม มาพูดคุยเนี่ยจริงๆตอนนั้นเซ็ตอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นิดๆนะครับคนเริ่มกลัวว่าจะหลุด หนึ่งพันสองร้อย แต่ว่าบทสรุปของการคุยวันนั้นเนี่ยเรามองว่าปีนี้เซ็ตโอกาสน่าจะง่ายกว่าปีก่อน
ค่ะ
และดูแนวโน้มเนี่ยน่าจะมีโอกาสขึ้นได้และทาง เค แทม ให้เป้าไว้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ
อืม
วันนี้ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ จุดมาถึงแล้วนะครับแต่มันเป็น หนึ่งพันห้าร้อย จุดที่ผมคิดว่าคำถามเยอะมากนะครับสัมผัสนักลงทุนเนี่ยคำถามแรก
ใช่ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย จุดแล้วพอร์ตผมยังแดงอยู่เลยหลายคนสงสัยนะครับอันที่สองณตรงนี้ไม่รู้จะทำยังไงแล้วถือต่อนะครับขายหรือว่าถ้าจะซื้อก็ไม่รู้หาจังหวะเข้ายังไงอันที่สามตลาดหุ้น valuation แพงไปไหมเพราะว่ามันขึ้นมาจากต้นปีเนี่ยเยอะมากแล้วก็มีความเสี่ยงอะไรต้องกังวลหรือเปล่านะครับและส่วนตัวผมเนี่ยสงสัยที่สุดเลยเพราะว่าครึ่งปีเนี่ยเซ็ตขึ้นมา
ค่ะ
สองร้อยสามสิบสาม สองร้อยสี่สิบ จุดครึ่งปีหลังจะขึ้นอีกสองร้อยกว่าจุดมันคงเป็นไปไม่ได้แต่ทีนี้แนวโน้มและความน่าจะเป็นเนี่ยมันควรจะอยู่ตรงไหนความสมเหตุสมผลคืออะไรและเราจะปรับกระบวนยุทธรับมือกันยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาฟังภาพกว้างกันครับ
ได้ค่ะวันนี้เราจะมาร่วมค้นหาเส้นทางการลงทุนกันต่อนะคะกับทางคุณวีระวุฒิคงศิริกุลรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสสายงานจัดการลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะพี่วิระ
ครับ
ครับพี่วิระขอบคุณนะครับให้เกียรติรายการเริ่มคำถามแรกเลย
ค่ะ
เอาสรุปภาพก่อนครึ่งปีแรกเนี่ยขึ้นจากประมาณกลางมกราคม หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ขึ้นมา หนึ่งพันห้าร้อยสิบ เนี่ยขึ้นมา สองร้อยเจ็ดสิบ จุดเนี่ยมันขึ้นมาจากสาเหตุอะไรและสมเหตุสมผลไหมหรือเกินความคาดหมายไปไหมครับ
ถ้าเราจำได้ในปลายปีที่แล้วเนี่ยตอนที่มีข่าวเรื่องของ Federal Reserve ที่จะกลับมาทำในเรื่องของ normalize ก็คือการที่จะขึ้นดอกเบี้ย
ค่ะ
ครับ
ก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ย ปรับ portfolio โดยการที่คิดว่าจะมีเงินไหลกลับไปที่สหรัฐอเมริกาก็จะมีการปล่อยหุ้น
กังวล
นะครับลดการลงทุนในตลาดเกิดใหม่นะครับโดยโดยเฉพาะทั้งภูมิภาคนี้ของเราเลยถ้าไทยเองปีที่แล้วก็มีผลตอบแทนติดลบไป
อืม
สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ใช่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ แต่พอมาปีนี้เศรษฐกิจเริ่มพลิกผันอีก Federal Reserve ในประมาณกุมภาพันธ์เนี่ยก็มาบอกว่า สงสัยการจะขึ้นดอกเบี้ยตามที่คาดการเนี่ยอาจจะลำบากขึ้น
จะได้
อืม
นะครับดอกเบี้ยอาจจะขึ้นลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเกิดการที่เงินทุนไหลกลับ นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้หุ้นเนี่ยมันกลับพลิกฟื้นขึ้น
อื
นะครับ อันนี้
ม
ก็แสดงว่าเป็นเรื่องของ Fund Flow เป็นหลักนะครับ แล้วเกินความคาดหมายไหมครับที่เซ็ตขึ้นมา สองร้อย กว่าจุด
จริงๆเราทำประมาณการไว้อย่างเมื่อกี้ที่
พันสี่ร้อยห้าสิบ ครับ
พันสี่ร้อยห้าสิบเนี่ยคือเรามองถึงสิ้นปีนี้
ครับ
ค่ะ
นะครับ ก็คิดว่าไม่ได้เกินความคาดหมายของเรา นะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่ารู้สึกมันจะมาเร็ว
มาเร็วถึงเร็วไป
นะครับ เพราะว่าพันสี่ร้อยห้าสิบจุดที่เราทำเนี่ยเรา ประมาณการจากการเติบโตของตลาดเราเองนะฮะโดยที่ไม่ได้ดูในเรื่องของ
อืม
Fund Flow นะครับเนี่ย
อืม เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าถ้ามองกันในภาพของ Fund Flow ที่มันก็กลับมาค่อนข้างเร็วนะคะ หลังจาก Brexit ด้วยเนี่ยวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเองเนี่ยก็
ครับ
ถาโถมกันเข้ามาค่อนข้างเยอะทีเดียว
ครับ
ในมุมมองของพี่วีระเองเนี่ยมองว่า Fund Flow รอบนี้ที่เข้ามามันจะทำให้ Set Index มันบอลลูนขึ้นไปได้ไกลจากระดับณปัจจุบันที่ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยสิบ มากน้อยแค่ไหนอะค่ะ
ก็คิดว่ามันคงเป็นในเรื่องของตอนนี้มันเหมือนกระแสเงินที่ไหลมา แต่เพียงแต่ว่า
ค่ะ
เราต้องหันกลับมาดูว่า มูลค่าหรือราคาของหุ้นเนี่ยมันสอดคล้องกับความเป็นจริงไหมนะฮะก็คือต้องกลับมานั่งพิจารณากันอีกรอบหนึ่ง
อืม
นะครับ ก็ว่าคงไม่ใช่ว่าให้กระแสเงินเนี่ยมันถาโถมวิ่งพาเราไป
ค่ะ
นะครับ อันนี้
ตรงนั้นเองตรงแถวนี้ valuation ของตลาดหุ้นไทยก็ถ้า พี อี ปีนี้ก็ สิบห้า กว่าๆ เกือบ สิบหกแล้วอะค่ะ
ครับ
เอ่อ พี่วีระมองว่าให้เต็มที่เลยสำหรับตลาดหุ้นไทยเนี่ยที่ที่ valuation ที่มันควรจะเป็นเนี่ยมันมันน่าจะอยู่ที่เท่าไหร่อะค่ะ
ครับ ก็จริงๆถ้าเราเรามองก็คงไม่น่าจะไปจากนี้ไปเยอะมากนัก
อืม
นะครับ เพราะว่ามันจะเริ่มอย่างที่เมื่อกี้ตอนเพิ่มรายการก็บอกว่าผลประกอบการที่ออกมา
ค่ะ
เราก็จะเห็นว่า ก็เป็นไปตามคาดหมายก็ไม่ได้ดูดีขึ้นมากนัก แต่ก็ไม่ได้เลวลง
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ถ้าเรากลับมาดูถึงเรื่องมูลค่าเนี่ยก็อาจจะต้องดูว่า ตลาดเนี่ยมันจะเกินความเป็นจริงไหมนะฮะกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะ
อืม อาจจะดูเป็นรายตัวหรือรายกลุ่มไหมคะพี่วีระ ถ้าดูกันในรอบนี้เพราะว่างบแบงก์ก็ออกแล้วตอนนี้หลังจากนี้ไปก็คงจะทยอยประกาศงบออกมาแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ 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 ก็อย่างปีนี้ถ้าเราเห็นว่าอย่างที่เมื่อกี้ ได้เรียนตอนต้นเปิดรายการว่าพอร์ตตัวเอง หนึ่งพันห้าร้อย จุดยังไม่กลับมายังติดลบอยู่เลย
ยังติดลบครับ ครับ
ก็ ก็จะกลับมามองว่า วันนี้เป็นเรื่องของการที่เลือกหุ้น
ครับ
นะครับ คงไม่ได้หมายความว่ามันจะขึ้นไปทั้งตลาดได้ นะครับตอนนี้เป็นเรื่องของการที่ดูหุ้นแต่ละตัวว่ามูลค่าที่เหมาะสมคือ
อืม
ค่ะ
เท่าไหร่
อืม
นะครับแล้วถึงจะลงทุน
อื
ครับ งั้นทีนี้ผมขอกลับมาเจาะลึกภาพต่างประเทศนิดนึง
ม
คือสรุปแล้ว Fund Flow เนี่ยมันเข้ามาเพราะว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยเหมือน delay ไปนะครับ แล้วก็ครึ่งปีแรกเรามีเรื่อง Brexit ซึ่งเป็น Key Issue หลักนะวันนี้ผ่านไปแล้ว ทีนี้ถ้ามองปัจจัยจากต่างประเทศโดยตรงเนี่ยครึ่งปีหลังมีอะไรที่เราต้องกังวลหรือเราต้องให้น้ำหนักเพิ่มไหมครับ
ก็ยังต้องรอดูในเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาอีกทีหนึ่ง
สหรัฐอเมริกา ครับ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของเฟด ที่ปลายปีเนี่ยนโยบายจะเป็นยังไงนะครับ จะปรับเปลี่ยนทิศทางของดอกเบี้ยตัวเองไหม นะครับ แต่ว่าก็คิดว่า ณวันนี้เนี่ย ถ้าเรามองเรื่องของ อี ซี บี ก็ยังเพิ่มสภาพคล่องเข้ามาในระบบ
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่แบงก์ แบงก์ชาติของญี่ปุ่น เองก็ยังเพิ่มสภาพคล่องเข้ามาในระบบ
ครับ
ตรงนี้มันจะเป็นตัวผลักดัน
ก็แสดงว่าเหมือนกับเม็ดเงินก็ยังมีอยู่งั้นเดี๋ยวผมขอถามลึกไปถึงทาง
ครับ
เค แทม มองเฟด จะขึ้นดอกเบี้ยช่วงไหนครับ ปลายปีหรือว่าอาจจะเป็นต้นปีหน้าหรือว่าในวิวมองยังไงครับ
ที่เราประเมินไว้ก็คงประมาณสักปลายปีนะครับ
ปลายปีก็ยังอีกหลายเดือน
น่าจะมีแต่อาจจะไม่ได้เหมือนกับที่ทุกคนคาดการไว้เมื่อปลายปีที่แล้วว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คงต้องดูในเรื่องของ ทิศทาง ของ เงินทุนนะครับก็อัตราแลกเปลี่ยนซึ่งมันค่อนข้างสัมพันธ์กันหมดณขณะนี้
อืม อืมเพราะฉะนั้นก็จะขึ้นสอง
นะครับ
สอง step
คิดว่าจะขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งเดียว ครั้งเดียวนะคะก็จะเป็น
ภายในสิ้นปี
ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคะ
หลายคนถามว่าต้องรอเลือกตั้งประธานาธิบดีก่อนหรือว่าหรืออัน
ถึงจะดี
จะซื้อก่อน
นี้ไม่เกี่ยวกันครับในวิว
อาจจะไม่เกี่ยวกันเท่าไหร่นะครับเพราะ
ไม่เกี่ยวกันครับ
อืม
ว่าโดยธรรมชาติเนี่ยคือก่อนเลือกตั้งส่วนใหญ่เนี่ยค่าเงินดอลลาร์จะค่อนข้าง strong ขึ้นเล็กน้อย
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับอันนี้ก็คือเป็นมุมมองที่เคย ทุกๆครั้งการเลือกตั้งมันจะเป็นลักษณะแบบนั้น
งั้นสรุปภาพต่างประเทศก็คือว่าก็คงเป็นเรื่องของเฟดดูดีแต่อาจจะภาพน่าจะเป็นปลายปีเพราะฉะนั้น สามสี่ เดือนนี้อาจจะสรุปได้ว่ายังไม่มีอะไรต้องกังวลมากนักจากต่างประเทศนะครับ
อืม
แล้วประเด็นในประเทศบ้างล่ะคะพี่วีระ ถ้า ถ้ามองกันในช่วง สี่ เดือนโค้งสุดท้ายแล้วของปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เองเนี่ย พี่วีระให้น้ำหนักประเด็นไหนเป็นประเด็นหลักสำหรับในประเทศอะคะ
ก็จริงๆเราอย่างที่เคยเรียนตั้ง มาตลอดนะฮะว่าเรามองในเรื่องของ เอ่อ การใช้จ่ายภาครัฐ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าดอกเบี้ยก็ค่อนข้างต่ำมากสภาพคล่องในระบบก็ค่อนข้างสูง มากนะฮะแล้วก็จะมองในเรื่องของการที่ว่า ถ้าโครงสร้างพื้นฐานได้ถูก ดำเนินการนะครับมันก็จะทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยเติบโตนะฮะไม่มีการเงินทุนหมุนเวียน
ค่ะ
นะฮะปีนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนว่ามีการบอกว่าเดี๋ยวจะออก ที โอ อาร์ นะครับคือชัดเจนว่าโครงการนี้มันเกิด
ค่ะ
นะครับแต่ว่าตัวเม็ดเงินเองเนี่ยอาจจะมาในปีหน้า
ค่ะ
นะครับซึ่งวันนี้เองก็ทำให้เหมือนกับทิศทางค่อนข้างชัดขึ้น
ค่ะ
นะครับมีความมั่นใจขึ้นสำหรับนักลงทุนนะฮะแล้วก็ภัยแล้งที่เพิ่งผ่านพ้นไป
อืม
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 นะครับก็เลยทำให้ เกษตรกรเนี่ยเริ่มมีเงินจับจ่ายใช้สอยนะครับจาก
อืม
ที่ภาครัฐก็ได้ใช้นโยบายต่างๆเพื่อเข้าไปช่วยเหลือ นะครับก็ทำให้เศรษฐกิจเริ่มเริ่มหมุนเวียนขึ้น
อืม อืมถ้าถ้าจะมองกันว่าปัจจัยข้างในประเทศเองเนี่ย
นะครับ
ก็ดูเหมือนจะดูดีขึ้นเป็นลำดับ
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ แล้ว เอ่อ ในแง่ของการเมืองบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่นิดหน่อยคือในเรื่องของประชามติอะค่ะถ้าเกิดว่าผ่านเรียบร้อยตรงนั้น
อืม ครับ
น่าจะเห็น เซนติเมนต์ ที่ดีขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ คือ ไม่ทราบว่าคราวที่แล้วเคยเรียนหรือเปล่าเรื่อง geopolitical risk ก็คือว่าการเมืองของทุกภูมิภาคมันจะค่อนข้างวุ่นๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับเราก็จะเห็นว่าเดี๋ยวประเทศตุรกีก็มาและอะไรก็เริ่มระเบิดในฝรั่งเศส
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คืออันนี้ก็คือสิ่งที่เรากังวลในเรื่องของต่างประเทศมากกว่านะครับคือในประเทศการเมืองเนี่ย
อืม
อืมตอบยากครับอันนี้
อืม
นะครับว่าไม่คือ
อืม
เหมือนจะผ่านก็น่าจะแต่ทิศทางวันนี้เราต้องมองว่าการเมืองเราค่อนข้างนิ่ง
ค่ะ
นะครับมากกว่าในอดีต
อดีต
แล้วก็จริงๆแล้วถึงผ่านไม่ผ่านยังไงก็
นะครับ
ค่ะ
รัฐบาลชุดนี้น่าจะยังอยู่เพราะฉะนั้นการเมืองคงยังไม่มากระสร้างความกังวลกับบรรยากาศตลาดนะครับทีนี้ตะกี้พี่เวลาสรุปว่าเรายังตัว
ใช่ครับ
G เริ่มเห็นรูปร่างแล้วนะครับทีนี้ในส่วนของตัว
ครับ
C consumption กับ investment เนี่ยแตะคร่าวๆเนี่ยถือว่าน่าพอใจไหมครับภาพโดยรวมต่อ
ครับ อืม
จี ดี พี
consumption ก็เริ่มดูดีขึ้นนะครับตัว
ครับ
investment นี่ก็เริ่มมีเล็กๆนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ก็ต้องรอ รอเรื่องผลประกอบการอีกสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็ พอเขาเกิดความมั่นใจเนี่ยก็จะเริ่มเดินทางต่อได้นะครับ
สรุปเหมือนกับว่าภาพรวมโดยรวม
อืม
Fund Flow ก็เข้ามานะครับเศรษฐกิจก็เหมือนจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นดูเหมือนทุกอย่างน่าจะยังเป็นไฟเขียวดูดีอยู่
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะดังนั้นเองเนี่ยก็เอ่อเบนอยากจะเห็นภาพปีนี้ที่เหลือแล้วล่ะเบนว่าค่อนข้างจะสบายใจนิดนึงแล้วนะคะถึงแม้จะขึ้นมา
ครับ อืม
พันห้าร้อย แล้วแต่ว่ากลยุทธ์หลักๆเองก็คงจะเป็นเลือกเลือกรายตัวละ
ค่ะ
นะคะคงไม่ได้เป็นการขึ้นยกแผงของกลุ่มหลักๆนะคะทีนี้ข้ามช็อตไปปีหน้าบ้างค่ะพี่วิระถ้าจะมองกันว่าปีหน้าเองเนี่ยภาพตลาด
ครับ
จะ จะจะเรียกว่าจะดีเหมือนปีนี้ไหมคะหรือว่าอาจจะเริ่มที่เห็นการชะลอตัวลงละ
คิดว่าน่าจะดีขึ้น
อีกเหรอคะ
น่าจะดีขึ้น
นะฮะน่าจะดีขึ้นปีนี้ในครึ่งปีหลังอาจจะเราอาจจะเห็นความผันผวนบ้าง
ค่ะ
เพราะว่าการขึ้นของราคา หุ้นในตลาดเนี่ยค่อนข้างเร็ว
ค่ะ
นะครับเราก็จะอาจจะดูว่า มันเริ่มเต็มมูลค่าไหม
อืม
นะฮะก็จะจะต้องมีบางตัวที่เราเข้าไปดูว่าเต็มมูลค่าไหมอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือไม่
ค่ะ
อืม
นะครับก็เราก็จะเห็นว่า ดาวโจนส์เนี่ยก็มีนิวไฮมา
ค่ะ
ห้าหกวัน
ค่ะ
นะครับเมื่อคืนก็เริ่มมีการปรับตัวลงมาบ้าง
ค่ะ
นะครับเพื่อเพื่อที่ว่า ถ้าเรามองในเรื่องมูลค่าจริงๆนะครับก็จะต้องมีวินัยในตัวประเด็นพวกนั้น
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่
อืม
อย่าเพิ่งสบายใจมากนัก
อืม
แต่ก็อย่าไปกังวลมันเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้ว สภาพดอกเบี้ยต่ำ
ยัง
จะอยู่กับเราไปอีกพอสมควร
อืม
นะครับซึ่งก็จะทำให้มันเอื้อประโยชน์ต่อตลาดหุ้น
อืม
นะครับแล้วก็บอนด์ยิวทั่วโลกวันนี้ถือว่าอยู่ในระดับที่
ต่ำมาก
ต่ำมาก
ต่ำและก็แพง
จริงๆค่ะ
ค่ะ
อืม
แพงมากแพงมาก
แพงถ้าเกิดว่าจะมอง bond yield ต่ำก็คือราคาก็จะแพง
ครับ
แพงขึ้นไป
มาก
เพราะถ้าเราเทียบว่าเราจะลงทุนเนี่ยแล้วก็ บน risk คือความเสี่ยง
ค่ะ
พอมาชั่งแล้วเนี่ย มันตลาดหุ้นน่าจะ เออคือให้ผลตอบแทนต่อความเสี่ยง
ที่คุ้มค่ากว่า
ดีกว่า
น่าจะคุ้มค่ากว่า
พันธบัตร
คุ้มค่า
พันธบัตรณขณะนี้
อืม ค่ะ
นะครับก็อาจจะสรุปภาพว่าขึ้นมาเยอะสองร้อยกว่าจุดอาจจะต้องระวังแต่ภาพครึ่งปีหลังและปีหน้าก็ยังดู
นะครับ
ยังดูดี
ดีอยู่และเพราะฉะนั้นใครยังไม่มีของอาจจะสรุปว่าถ้าปรับตัวน่าจะเป็นโอกาสในการซื้อมากกว่านะครับถ้าถ้ามีการปรับลงมา
ค่ะ
ทีนี้ขอถามภาพ region บ้างเผื่อนักลงทุนบางท่านมีการไปลงทุนในต่างประเทศเนี่ยถ้าเทียบ valuation ของตลาดหุ้นไทยเทียบกับตลาดหุ้นภูมิภาคเนี่ย เราดูดีกว่าเขาหรือเขาดูดีกว่าเราอันไหนถูกอันไหนแพงแล้วก็อย่างถามถึงตลาดหุ้นจีนด้วยว่าณจุดนี้เป็นยังไงบ้างน่าสนใจไหมครับ
คือต้องต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยก็คือคงมาเท่าๆกันนะ
ครับ
อืม
เพราะว่าปีที่แล้ว fund flow ออกไปหมด ปีนี้ก็กลับเข้า
ค่ะ
อืม
มานะครับ แล้วโดยที่ว่าว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ย อาเซียนบางประเทศโดนหนักพอสมควร
ครับ
นะฮะปีนี้ก็จะกลับเข้ามาใหม่ เพราะว่าค่าเงินอาจจะลดไปเยอะ
อืม
ปีนี้ก็เริ่มมี fund flow กลับเข้ามาเยอะ นะครับ แล้ว infrastructure ของอย่างประเทศบางประเทศอย่างอินโดนีเซียก็ยัง carry on ยังมาอยู่นะครับ ก็คือก็จะมีลักษณะเงินทุนไหลเข้าอยู่นะครับ
อืม
ส่วนจีนเนี่ยเป็นในช่วงของการที่เขาเรียกว่าการเปลี่ยนถ่าย ระบบเศรษฐกิจ นะครับ คือเรา ก็จะมีการพูดเรื่องว่าจะเป็นลักษณะ hard landing
ค่ะ
คือตกอย่างหนัก หรือเป็น soft landing ค่อยๆลง
Soft landing
ครับ
นะครับ แต่ว่าคือเศรษฐกิจจีนเนี่ยต้องถามต้องต้องเรียนว่าเติบโตมันยาวนาน พอสมควร ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
ครับ
นะวันนี้เนี่ย เมื่อโครงสร้างพื้นฐานถูกสร้างจนค่อนข้างจะสมบูรณ์เต็มแล้ว
เต็มแล้ว
ก็จะกลับมาโดยธรรมชาติเวลาเศรษฐกิจทุกเศรษฐกิจใหญ่ๆเนี่ยพอสร้างมาได้ถึงระดับหนึ่งเนี่ยก็จะกลับมาในเรื่องของเขาเรียกว่ากลับมาที่ service
อ๋อ
อืม
นะครับเพราะว่า
ภาคบริการ
คือ infrastructure มันเต็มจริงๆนะครับก็ต้องต้องกลับมาที่
ค่ะ
service แล้วก็จะเราก็จะไม่เห็น จี ดี พี ของเขาที่สอง digit ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ก็จะมาดูว่าไอ้ หกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ครึ่งจะอยู่ไหมอยู่ไหมนี่คือธรรมชาติของเศรษฐกิจที่เติบโตมาจากไม่มีอะไรจนถึงเต็มที่แล้วมันก็จะลักษณะของ cooling เป็นวงจรของเขา
อืม
นะครับซึ่งณวันนี้ก็คือ ระบบเศรษฐกิจนี้ต้องถามว่าใหญ่เป็นอันดับสองของโลก
ค่ะ
จีนครับ
ณขณะนี้เพราะฉะนั้น
ครับ
การเปลี่ยนถ่าย นะครับหรือการปรับโครงสร้างพวกนี้จะใช้เวลาพอประมาณ
อืม
นะครับแต่ถามว่า ลงทุนได้ไหมประเทศจีนก็จะต้อง ใช้เวลาในการที่เข้าไปลงทุนและอยู่กับเขา นะฮะแล้วถ้าเราจำได้ถ้า เราลงทุนเมื่อสี่ปีที่แล้วเราจะเห็นปีที่แล้วตลาดจีนวิ่ง
เร็วมาก
แบบเร็วมาก
ครับ
ค่ะ
นะครับจนกลับมาแต่สุดท้ายก็ก็ crack
ต้นปีนี้ลง
correct กลับลง
down
แรง
มาอีก
ลงไปเพราะว่า คือระบบระเบียบเนี่ยก็คือต้องกลับมานั่ง จัดการกันใหม่เพื่อให้ตลาดเนี่ยดูมีเสถียรภาพขึ้น
ครับ
นะครับอันนี้
งั้นเดี๋ยวผมขอถามเพิ่มก่อนที่เราจะไปเจาะราย sector ใน week หน้าเนี่ยเออผมถามราคาน้ำมันนิดนึงเพราะว่าคนสนใจเยอะในมุมมองพี่วิระมองราคาน้ำมันครึ่งปีหลังแนวโน้มน่าจะเป็นยังไงครับ
ครับ ก็คิดว่าน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ใน range นะครับเพราะว่า เค แทม ก็มองอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าสิบห้า
แต่ก็คิดว่าคืออันนี้เรามองที่ปลายปีนะครับแต่คิดว่าในระหว่างทางเนี่ยมันอาจจะเคลื่อนไหวอยู่ประมาณสัก
ครับ
สี่สิบถึงห้าสิบห้า
อืม
อืม
นะครับคือคือเป็นการแกว่ง นะครับมีมีการเคลื่อนไหวเพราะว่า
แต่ราคาหุ้นก็อาจจะไม่ได้ตามราคาน้ำมันแต่คือ range ของน้ำมันน่าจะอยู่ในกรอบ
อยู่ตรงนี้คือ
สี่สิบถึงห้าสิบห้า
คือ downside ไม่เยอะละ
ไม่เยอะ
ครับ
downside ไม่เยอะ
ก็คือยี่สิบเจ็ด เหรียญไม่เห็นแล้วครับน่าจะพูดแบบนั้นได้
เออ
แต่จริงๆแต่อยากรู้อย่างหนึ่งค่ะถ้าเกิดเปรียบเทียบอย่างเมื่อกี้บอกว่าจีนเองโตได้เร็วแล้วเขาก็กำลังชะลอตัวไทย
นั่นก็ ค่ะ
ครับ
เองตอนนี้เราจะเป็นอย่างนั้นไหมคะ
ก็อยู่ที่ตอนนี้ทิศทางของประเทศว่าจะเดินทางยังไงมากกว่านะครับ เพราะว่าจริงๆถ้าเรากลับไปดูในประวัติศาสตร์ทุกประเทศก็จะมีลักษณะการ movement อย่างนี้นะฮะของไทยเองเนี่ยก็จะเห็นว่าเราโตมากในปี สามสิบห้า สองห้าสามห้า สามห้าสามหก อะไรตรงเนี้ยซึ่งเราจะเห็นว่า จี ดี พี เราโตสองหลักสองหลัก
สองหลัก
ค่ะ
อยู่สักสามปีหรือไงฮะจากนั้นมันก็เกิดความร้อนแรงจนเกินไปเพราะสภาพคล่องล้น
ค่ะ
อืม
นะครับก็เลยถอยลง
เกิดวิกฤต
นะครับเสร็จแล้วก็บอกว่าอุตสาหกรรมที่เป็น manufacturing สมัยก่อนที่เราทำอยู่มันมันก็จะมีการแข่งขันเพราะค่าแรงมันแพงขึ้นมันก็จะต้องมีการเคลื่อนย้ายไปหาที่มันมีแรงงาน
ถูกกว่า
ถูกลงเพราะว่าพวกนี้จะมีเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าส่วนต่างที่ค่อนข้างแคบ
ครับ
นะครับแล้วมีลักษณะของการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงหน่อย
ก่อนจะให้เบนสรุปผมแอบขอคำถามยากนิดนึง ถ้าสมมติว่าเซ็ตจะไป high พี่เวลาเห็นตัวเลขคร่าวๆครึ่งปีหลังประมาณเท่าไหร่ครับ ถ้าดูแบบคร่าวๆ
อืม คร่าวๆเลยแหละครับโอ้เดา
เดายาก
ยากพอสมควร แต่ก็คือคงประเมินเนี่ยนะคือคือสิ่งที่เราคิดก็คงว่าอาจจะมาจาก Fund Flow นะฮะก็คืออาจจะประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ
ครับ
นะฮะอาจจะมีลักษณะของการแกว่งแต่ว่าณวันนี้ถ้าเรามองตรงนี้อาจจะจะค่อนข้างร้อนไปนิดๆนะครับเพราะว่า
ครับ
Fund Flow เข้ามาเร็วมากเหมือนกัน
ได้ครับงั้นชัดเจนครบถ้วนทุกประเด็นเบนสรุปครับ
ในช่วงนี้
ค่ะก็ในมุมของทางพี่วีระที่ให้มานะคะก็ถือว่าค่อนข้างตรงตรงใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าเบนคิดว่า หนึ่งพันห้าร้อย จุดเองเนี่ยตรงเนี้ย upside เริ่มน้อยแล้วนะคะแล้วก็ตรงคงจะต้องมีการปรับพอร์ตนะคะหุ้นใหญ่ๆที่ราคาเหมาะสมราคาขึ้นมาชนราคาเหมาะสมไปแล้วเนี่ยแล้วตัวผลประกอบการในไตรมาสที่สองที่ทยอยประกาศไม่ได้เซอร์ไพรส์นะคะเบนคิดว่าคงจะต้องมีการ rotate ก็คือขายนะคะหุ้นหลักเนี่ยอาจจะเริ่มมองมองหุ้นกลางหุ้นเล็กมากขึ้นนะคะเพราะว่ารอบรอบถัดไปเนี่ยเราคิดว่าหุ้นจะพักตลาดจะพักแล้วก็คงจะมาที่หุ้นกลางหุ้นเล็กนะคะก็ได้มุมมองที่ค่อนข้างครบถ้วนกับทางพี่วีระเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะวันนี้ครบจริงๆนะคะต้องขอบคุณทั้งสามท่านเช่นเดียวกันที่มาร่วมพูดคุยกับเราวันนี้ด้วยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากมาท่าออรีนด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสี่คนต้องขอลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ